HR-V คันนี้ครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ได้เป็นตัว E Limited นะครับผมปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับ ป้ายแดงขายอยู่ประมาณล้านหนึ่งวันนี้เหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ คลิปนี้พาชมรถเข้าใหม่ก่อนจะนำไปล้างแล้วก็เก็บงานปรับสภาพใดๆเลยนะครับผม คันนี้ไมล์ประมาณแสนเจ็ดแจ้งไว้ก่อนแต่ว่าประวัติเข้าศูนย์อยู่ครบเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆครับผมนะฮะกุญจงแจเนี่ยมีให้ครบ สอง ดอกเลยนะครับ พวกจอกลางกล้องถอย เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมระบบ cruise control นะ เกียร์แบบ paddle shift มีมาให้ครับ ถือว่าออปชั่นครบครันนะครับ งบประมาณนี้ได้ SUV ของ Honda แบบนี้ไปใช้งาน ถือว่าคุ้มมากครับ ใครสนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมชมคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีรถ SUV นะครับ เป็นคันที่ราคาดีมากๆมาแนะนำกันนะครับ ผมเป็นตัว Honda HR-V หนึ่งจุดแปด E Limited นะครับ ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด สีดำคันนี้เลยนะครับ เพิ่งเข้ามาที่ร้านเมื่อวานนี้นี่เองครับ ยังไม่ได้ผ่านการล้างหรือว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆเลยนะครับ ตอนป้ายแดงเนี่ยเขาขายประมาณล้านหนึ่งครับ วันนี้นะครับขายเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ สามารถฟรีดาวน์ได้ครับนะฮะอยู่ที่เครดิตลูกค้าเลยนะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆ ไปจนถึง เจ็ดพัน กลางๆนะครับประมาณนี้นะครับผมสนใจปรึกษาขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมนะครับสภาพตัวรถเข้ามาใหม่สวยงามมากๆครับคันนี้เลขไมล์ประมาณแสนเจ็ดนะฮะแต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดครบทุกระยะเลยนะครับมั่นใจเรื่องการ service การ maintenance ได้เลยครับสภาพด้านหน้าสวยๆเลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ครับสภาพโคมไฟยังสวยใสสมบูรณ์ครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับผมนี่ครับมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยนะครับชิ้นงานกันชนด้านหน้าสภาพสวยครับไม่ได้มีร่องรอยการชนหนักร่องรอยการบุบหรือว่ารอยลักยิ้มใดๆมานะครับไฟหน้าฝั่งนี้สภาพสวยใสสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับผมนี่คือสภาพแรกรับเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ผ่านการล้างหรือว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆเลยนะครับดูเส้นสายฝากระโปรงผิวพรรณยังคมสวยชัดเหมือนเดิมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มมานะครับกระจกด้านหน้ายังของเดิมโรงงานครับปั๊มโลโก้ Honda ชัดเจนแบบนี้กระจกเดิมไม่มีเปลี่ยนหรือว่าอุบัติเหตุมานะครับรถมีรับประกันให้นะครับไม่มีชนหนักจมน้ำหรือว่าพลิกคว่ำนะครับหากซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังนะฮะยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับทางเพจของเรานะฮะจะมีปั๊มในเอกสารสัญญาซื้อขายให้ด้วยนะครับผมนะฮะมั่นใจแล้วก็สบายใจได้เลยนะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็คัดรถสภาพสวยมาให้แล้วนะครับว่าไม่มีชนหนักจมน้ำหรือว่าพลิกคว่ำมาแน่นอนครับนะซุ้มล้อสไตล์ SUV สวยๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมจากโรงงานเป็นลาย two-tone ปัดหน้าเงาครับสภาพสวยงามถ้าไม่มีรอยเบียดใดๆมาเลยถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยขับได้ค่อนข้างดีครับมาพร้อมกับยางโยโกฮาม่านะครับได้ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับผมสภาพดอกยางต้องบอกได้เลยว่ายังลึกยังเหลือนะฮะสามารถใช้งานไปต่อกันได้อีกยาวๆเลยนะครับผมตามโช้คนะฮะจุด mark สีตามสีโรงงานอยู่ครบๆนะครับรถเนี่ยอาจจะมีร่องรอยเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวจะมีการขัดสีสปาเพิ่มเติมให้ทีนึงนะครับแต่บอกได้เลยว่าเป็นสีเดิมโรงงานไม่ได้มีการกลับทรงกลับสีใดๆมานะครับกระจกมองข้างตัวนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อย ติดในส่วนของฟิล์มติดเครื่องสารให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับ มือจับประตูได้เป็นแบบโครเมียมนะครับ เงาเงาสวยๆเลยมาพร้อมกับกุญแจ Smart Entry สามารถปลดล็อกรถที่มือจับประตูได้เลยครับ ใช้งานได้สะดวกมากๆครับ เข้ามาดูภายในกันต่อนะครับ สำหรับภายในเนี่ยจะได้เป็นโทนสีดำครับ เบาะหนังเนี่ยฝั่งคนขับได้เป็นระบบปรับไฟฟ้านะครับผม เบาะหนังเดิมโรงงานครับ ก็อาจจะมีการใช้งานตามการใช้งานเป็นเรื่องปกติครับ แต่ว่าถือว่ารถปีประมาณนี้สภาพเบาะประมาณนี้ถือว่ายังอยู่ในสภาพสมบูรณ์อยู่นะครับ สวยงามอยู่นะครับ นะครับคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยนะฮะ ไม่มีโทรมไม่มีช้ำจากการใช้งานหนักมานะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยประวัติศูนย์อยู่ครบเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆครับ มีระบบกันลื่นไถลนะ Econ Mode มีมาให้นะ ช่ององค์ช่องแอร์นะ สภาพสมบูรณ์เลย คอนโซลแดชบอร์ดด้านบนสีไม่มีซีดไม่มีจางเลยนะครับ ได้ในส่วนของตัวกระจกตัดแสงออโต้นะครับ ตัวนี้ก็ฟังก์ชันนะ ถือว่าครบครันแน่นอนครับนะฮะคอนโซลแดชบอร์ดด้านบนสภาพสวย มีในส่วนของตัวจอกลางกล้องถอยมีให้แอร์ออโต้เป็นแบบดิจิตอลนะครับ ได้เกียร์ออโต้ครับ ปุ่ม Push Start Engine มีมาให้นะครับ เกียร์เป็นแบบ ซี วี ที มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้าและออโต้เบรกโฮมีให้ครบเลยนะครับ นะครับพวงมาลัยหนังหุ้มสวยครับ เป็นหนังเดิมโรงงานครับ สภาพสวยนะครับ นี่มีระบบ cruise control ให้นะครับ สามารถปรับระบบเครื่องเสียงนะฮะ รับสายวางสายได้ แล้วก็มาพร้อมแบบกับเกียร์แบบ Paddle Shift สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตแล้วก็น่าใช้มากยิ่งขึ้นนะครับ โครงสร้างตัวรถก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ซอกเดิมนะฮะน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับออกไปนะครับ ให้ได้ดูสภาพแรกรับแบบชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมาครับ แป้นเบรกแป้นคันเร่งก็ไม่มีรอยสนิมจากการจมน้ำหรือว่าแกะซ่อมจากการซ่อมหนักมานะครับ แผงประตูสีดำล้วนครับผมนะฮะหุ้มหนังอย่างดี กระจกเป็นระบบไฟฟ้านะเป็นออโต้ให้บานคู่หน้าเลยนะครับผมเนี่ยฮะซอกนะฮะเดิมๆตะเข็บเดินด้ายครบถ้วน ซีลประตูเดิมจากโรงงานเลยนะครับนี่ฮะสีเดิมสีดำสวยๆเลยนะครับ นะคันนี้ย้ำอีกทีว่าราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จากราคาป้ายแดงเนี่ยประมาณล้านหนึ่งนะ เนี่ยฮะดูครับความสวยงามครับนะฮะความคุ้มค่าคันนี้มีให้แน่นอนครับ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับ เพราะว่ารถติดจองไว้แน่นอนครับ ป้ายแดงเขาขายกันประมาณล้านหนึ่งวันนี้เหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆ เจ็ดพัน กลางๆเท่านั้นครับ นะได้เสาอากาศเป็นแบบ shark fin ครีบฉลามทรงสปอร์ตแบบนี้มาให้ด้วยเลยนะครับผมมือจับประตูก็ตามสไตล์ของตัว HR-V ครับเปิดปิดตรงนี้นะครับสำหรับประตูด้านหลังครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือสามารถเปิดประตูได้ค่อนข้างกว้างนะเกือบจะ เก้าสิบ องศาเลยนะครับ ซีลประตูเดิมโรงงานที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มอย่างดี สภาพสวยงามครับนะฮะไม่ฉีกไม่ขาดนะฮะซอกประตู เดิมๆแห้งๆนะฮะปั๊มฟอนต์ต่างๆนะฮะจากจากโรงงานอยู่ครบๆเลยนะครับ สครับเพจยังสภาพสวยงามครับ เบาะด้านหลังสภาพสวยงามครับเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานครับยังตึงยังแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาดมีพื้นที่วางขาเหลือเฟือเลยนะครับผมนะฮะสภาพสวยงามเลย เดี๋ยวจะมีการสปาปรับสภาพเพิ่มเติมให้ทีนึงนะครับก็ยังไม่ได้ปล่อยสภาพนี้นะฮะตัวรถเดี๋ยวจะมีล้างแล้วก็ขัดสีเพิ่มเติมให้ทีนึงนะครับ ด้านท้ายนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยนะครับมีกล้องถอยให้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ไฟเบรกด้านหลังสภาพสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าว โลโก้ iVTEC เดิมๆจากโรงงานอยู่ครบๆนะฮะคันนี้ก็รองรับน้ำมันได้ถึง อี แปดสิบห้า เลยนะครับนะฮะโลโก้ Honda อยู่ครบ นะฮะโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบไฟเบรกสภาพสวย กระจกเดิมโรงงานครับนะฮะฟิล์มมีเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูแลเรื่องฟิล์มให้ใหม่ก่อนส่งมอบอีกทีหนึ่งนะครับผม นะถ้าตรงไหนไม่พร้อมการใช้ไม่พร้อมต่อการใช้งานเดี๋ยวดูแลปรับสภาพเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะครับ พอดีรถเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้นี่เองครับยังไม่ได้ผ่านการล้างหรือว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆเลยนะครับ ด้านท้ายมีถาดท้ายที่วางของนะฮะเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางครับ นะฮะในส่วนของเบาะสามารถพับได้นะครับเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ ครับ จะทำให้เพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนะครับ พอพับไปแล้วเนี่ยมันจะลงเป็นแบบราบแบบนี้ไปเลยนะครับผม นี่ครับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังค่อนข้างจะกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับผม ซอกนะฮะเดิมครับผมรอยอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบๆเลยนะครับ ฝาท้ายน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับออกไปครับเป็นฝาท้ายเดิมจากโรงงานนะครับ หัวน็อตฝาท้ายยังคมยังสวยไม่มีรอยครูดไม่มีรอยแกะ สปอร์ตเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะรีวิวแบบตรงไปตรงมานะครับแบบจริงใจแน่นอนครับเพราะว่าคลิปนี้อย่างที่บอกไปพาชมสภาพแรกรับ พี่ๆคนไหนอยู่ต่างจังหวัดนะครับคลิปนี้ดูให้จบนะครับรีบตัดสินใจจองเข้ามานะครับเพราะว่าติดจองไว้แน่นอนครับสำหรับ HR-V ราคาประมาณนี้ได้เป็นตัวท็อปของปีคศนั้นเลยนะครับผมเป็นตัว E Limited นะครับ ป้ายแดงขายกันอยู่ประมาณล้านหนึ่งวันนี้เหลือ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ นะฮะได้รถ SUV ไปใช้งานนะในราคานี้ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนครับแล้วก็ได้แบรนด์แบรนด์ Honda ด้วยนะครับ นะฮะสภาพสวยนะฮะถือว่า นะตัวรถเนี่ยโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานแล้วก็สภาพเนี่ยตัวรถเนี่ยอาจจะขาดไปแค่ความสะอาดอย่างเดียวครับเดี๋ยวสปาขัดทรงขัดสีเพิ่มเติมให้อีกทีนึงครับ สามารถมือจับประตูนะฮะเป็นกุญแจคีย์เลสทั้งสองฝั่งนะครับสภาพมือจับประตูยังเงาอยู่เลยนะครับเป็นแบบโครเมียม นะครับแผงประตูเดิมสภาพสวย ซีลประตูเดิมๆจากโรงงานที่วางแขนวัสดุหนังตะเข็บเดินได้ครบถ้วนสมบูรณ์ครับ ซอกประตูนะฮะน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับออกไปครับ นะฮะสีเดิมๆแห้งๆแบบนี้นะ สครับเพจสวยๆเงาๆเลยนะครับผมเป็นตัว HR-V นะครับ แผ่นเพจตัวรถเดิมโรงงานนะครับนี่อยู่ครบๆเลย ซอกฝั่งนี้น็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ นะประตูเดิมไม่มีอุบัติเหตุหนักไม่มีชนหนักมาแน่นอนครับ ประวัติเข้าศูนย์มีนะครับเข้าเจ้าของเดิมนะฮะเช็คศูนย์ของทาง Honda ครบทุกอย่างนะครับผม นะสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันราคาดีด้วยนะสำหรับคันนี้กับ HR-V หนึ่งจุดแปด E Limited คันนี้นะครับผม เดี๋ยวถัดมาครับมาดูกันต่อนะในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาดูภายในห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นตัวขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะฮะเครื่องยนต์เบนซินน้ำมันล้วนไม่เคยผ่านการติดแก๊สใดๆมานะครับ ไม่มีรอยแกะซ่อมไม่มีรอยขยับของหัวน็อตครับแห้งๆสวยๆ นะไม่มีรอยคราบน้ำมันซึมออกมาครับ ส่วนตัวเรื่องแบตเตอรี่เดี๋ยวตรวจสอบตรวจเช็คให้ก่อนส่งมอบอีกทีนึงนะครับผมแต่ว่าภายในสภาพห้องเครื่องสภาพแรกรับถือว่าดีมากๆครับไม่มีรอยเยิ้มนะครับตามจุด mark สีตามสีโรงงานอยู่ครบๆเลยนะครับน็อตไฟหน้าเดิมครับไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนครับซอกด้านในนะฮะหัวน็อตยังคมยังสวย นะครับแต่ว่าคันนี้แผ่นกันความร้อนนะฮะมีหลุดลุ่ยนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ทีนึงนะครับผมนะฮะก่อนส่งมอบดูแลให้ครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานครับสติกเกอร์มอกเดิมโรงงานอยู่ครบนะไม่มีรอยทำทรงทำสีมานะครับสปอร์ตเดิมโรงงานรูระบายความร้อนยังคมยังสวย น็อตไม่ขยับน็อตไม่แกะครับนะฮะโครงสร้างหลักเดิมครับผมโช้คเดิม นะฮะสวยเดิมทั้งคันแน่นอนครับสำหรับคันนี้ประวัติศูนย์อยู่ครบนะฮะราคาเป็นมิตรภาพมากขึ้นครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นกับตัว HR-V นะฮะ หนึ่งจุดแปด E Limited นะครับปี สิบหกจุดสิบเจ็ด คันนี้นะฮะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นจนถึง เจ็ดพัน กลางครับใครสนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อผมโดยตรงหรือว่าเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดติดตามไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ